ดีค่ะ วันนี้นะคะเพจแหลุงบุญมีจะมาสอนเทคนิควิธีการหว่านแหด้าย PE นะคะ ตอนนี้แหด้ายสายหลีดมาแล้วนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่สุดด้วยนะคะ สูงเกือบแปดศอกกว้างสิบสี่ศอกกันเลยทีเดียวค่ะ เทคนิคการหว่านง่ายๆเลยคือการเคลียร์เอ็นนะคะ ไม่ให้พันกันก่อนนะนะคะ ตัวนี้เราจะดึงให้สุดนะคะ ดึงจนสุดเลยนะจ๊ะ จากนั้นรวบค่ะ รวบแหนะคะ นะรวบแห รวบแหแล้วก็เขย่าเขย่าแหหน่อยนึง นะคะ แล้วก็เขย่าเขย่านะคะ นี่ไม่ให้เอ็นมันพันกันนะ เคลียร์ตะกั่วให้ตะกั่วมันแบบว่าอยู่รอบจานนะคะอันนี้นะคะ เป็นแหตะกั่วหลอดนะคะ ตัวนี้หนักเกือบสี่โลเลยค่ะ เวลาโดนน้ำนะคะสำหรับแหด้าย PE ก็จะหนักเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหว่านหว่านเหมือนกันทุกรุ่นเลยค่ะ แค่ล่อนไปข้างหน้านั่นเองนะคะ แล้วก็สะบัดข้อมือเวลาหว่านออกไปนะจ๊ะ อ่ะ เริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สามปุ๊บ โอ้โห เห็นไหมจ๊ะ บาน เห็นไหม บานเพียบเลย นี่นะ แรงผู้หญิงจะไม่เหมือนกับแรงผู้ชายนะ ในส่วนของแหด้ายนะคะ ถ้าเกิดคนที่อยากจะซื้อไปอ่ะอยากแนะนำให้สำหรับคนที่มีพื้นฐานการหว่านแหอยู่แล้วนะจ๊ะนะ เอาไปใช้จะดีกว่า ถ้ามือใหม่เนี่ยไม่อยากแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าแหด้ายมันหนัก ถามว่าหว่านได้ไหมได้ แต่ว่าอาจจะฝึกนานนิดนึง เพราะว่าแหด้ายมันหนักนะจ๊ะ แหด้ายมันหนักนะ บอกเลยว่าหนัก หนูหว่านหนูยังล้าเลย หนักจริง นะคะ นี่อยากให้รู้ว่ามันหนักจริงดูเหงื่อได้คือ เหงื่อตก <laughs> คือ คือ คือมันไม่ได้โม้คือมันหนักจริงๆจ้ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่บอกว่าชอบแหหนักๆอยากได้แบบทนๆนะจ๊ะ แนะนำเลยแหด้ายสายหลีด รุ่นนี้ถักด้วยด้าย ด้ายเหนียวแล้วก็รับน้ำหนักดีมากนะ รับน้ำหนักได้ถึงสามสิบกิโลกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวมาหว่านให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะคะเคลียร์เอ็นนะจ๊ะเคลียร์เอ็นนะจ๊ะ รูดนะจ๊ะ รูดเขย่าเขย่าเขย่าก่อนนะ อ่าเขย่าเขย่านะ รวบนะจ๊ะ รวบนี่กลับหน้าจาน กลับหน้าจานแบบนี้นะ ไม่จับข้างจานนะจับหน้าจาน แล้วก็ร่อน สะบัดข้อมือก่อนออก โอเค เห็นไหม แหด้าย PE สายหลีด ฝากไปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของมาแล้วนะจ๊ะ สนใจก็ทักเข้ามาในเพจแหลุงบุญมีได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ